สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการทดสอบ Orange Amp ตัวจิ๋วตัวนี้กันนะครับ ก็จากคลิปก่อนหน้านะ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ 1 ตัวนะ นั่นก็คือตัว Crunch 20RT นะครับตัวนี้นะ ซึ่งก็เป็นรุ่นพี่ของรุ่นนี้นะครับ ส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็กลงมานะครับ ซึ่งก็คือรุ่น Crunch 12 นะครับสำหรับตัวนี้นะมันก็อยู่ใน way ของแอมป์ซ้อมนั่นแหละครับ ซึ่งตัวนี้จากคราวที่แล้วที่ได้ทดสอบเนี่ยก็ว้าวกันไปแล้วรอบนึงนะ ทั้งเรื่องเสียงเรื่องคุณภาพนะ แล้วก็เรื่องของราคานะ 4,900 บาทเนี่ยสำหรับผมถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ แต่คลิปนี้จะว้าวกว่าเดิมคือรุ่นนี้นะ 2,500 บาทนะ ถูกกันลงมากว่าครึ่งนึงนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาลองทำการทดสอบกันดูนะ ว่า 2,500 เนี่ยมันให้เสียงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันที่ตัวนี้นะอ่ะผมวางตัวนี้ก่อน เรามาดูตัวนี้กันนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะเขาก็จะใช้ชื่อรุ่นว่า Crunch 12 นะครับ ซึ่งก็เป็นแอมป์12 วัตต์นะ ส่วนด้านดอกลำโพงเนี่ยก็จะใช้ดอกลำโพง 6 นิ้วนะครับ แล้วก็ดีไซน์โดยรวมทั้งหมดก็จะเป็นสีส้มสวยงามนะ สไตล์ Orange Amp นะครับ ส่วนด้านหน้านะตรงนี้นะก็จะเป็นแบบเชือกถักนะครับ แล้วก็โลโก้หรูหราสไตล์อังกฤษนะ ที่ด้านหลังแอมป์นะครับ ตรงนี้นะก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟ AC นะ จะเห็นว่าดีไซน์สวยงามมากนะครับ เป็น plate เหล็กสีขาวนะ โอเค ต่อไปเรามาดูที่โหมด Preamp นะครับเขาก็จะให้มาทั้งหมด 2 Channel นะครับ ก็คือ Channel Clean กับ Channel Overdrive นะครับ ซึ่ง Channel Clean เนี่ยก็จะมี Volume อยู่ตรงนี้นะ และทางฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม Gain ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น Gain ของ Channel Clean นะครับ ต่อไปนะในโหมด Overdrive นะก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับ เวลาใช้งานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับ ถ้าเราอยากจะเปิด Overdrive แล้วก็หมุนบิดเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะใช้งานร่วมกับ volume หลักตรงนี้ได้เลยนะ ทางฝั่ง EQ นะถึงจะเป็นรุ่นเล็กนะ แต่ก็ให้มาครบเลยนะ มีทั้งหมด 3 band นะครับ ก็จะมี Treble Middle แล้วก็ Bass นะครับ แล้วอีกหนึ่ง option นะครับที่เจ๋งมากๆนะก็คือ Headphone นะครับตรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่แบบซ้อมตอนดึกๆเนี่ยเราไม่อยากให้มันเสียงดังนะ เราเอา Headphone มาเสียบได้เลย ซึ่งเวลาที่เสียบไปเนี่ยไอตัวลำโพงเนี่ยมันก็จะไม่ดังแล้วนะครับ และความพิเศษของระบบ Headphone เนี่ยก็คือจะมี IR ในตัวนะครับ เวลาที่เราเสียบหูฟังเนี่ยเสียงแตกมันก็จะผ่าน cab sim ของเขามาแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้ยินเสียงที่ถูกต้องนะ เพราะว่าถ้าเกิด Headphone มันไม่มีระบบ cab sim เนี่ยเวลาฟังเนี่ยเสียงกีตาร์มันก็จะบี้นะ ก็ถือว่าออกแบบมาแล้วสามารถเอาไปใช้งานจริงได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนทีนี้เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันครับ เดี๋ยวผม set up แป๊บหนึ่ง ที่เพื่อนๆได้ยินนะก็เป็นเสียงแบบ pure ๆเลยนะไม่มีการปรับแต่งอะไรนะผมไม่ใส่ EQ ไม่อะไรทั้งนั้นนะครับจะเห็นว่ามันเป็นเสียงดิบๆเลยนะก็อยากให้เพื่อนๆได้ยิน character ของแอมจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้เราใช้ไมค์ Shure 57 จ่อนะครับสำหรับผมเนี่ยแอมตัวเล็กแล้วได้โทนเสียงขนาดนี้คือมันรักษา character ของ Orange ไว้ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับและเรามาดูกันที่ปุ่ม volume นะตรงนี้ผมคิดว่าเปิดประมาณนี้กำลังดีนะครับและใน Channel Clean เนี่ยครับมันก็จะมีปุ่ม gain เนี่ยที่แบบมีผลในการใช้งานด้วยนะครับเวลาเราปรับเนี่ยเราก็ต้องดูนะว่าเราอยากได้ gain ประมาณไหนอย่างถ้าเกิดผมปิด gain ไปเลยนะอ่ะมันก็ไม่น่าจะดังแล้วเนี่ย เห็นไหมมันจะไม่ดังเลยแต่ทีเนี้ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งงงนะเพราะว่า gain เนี่ยมันเหมือนเป็นแบบพวกสัญญาณ input นะครับพอผมเปิดสักครึ่งหนึ่ง มันก็ดังแล้วแต่ถ้าเกิดผมเปิด ดังเข้าไปอีก มันก็จะดังเพิ่มขึ้นอีกแต่มันเป็นแค่ดังในแบบสัญญาณ gain นะซึ่งในความดังเนี่ยมันก็จะมีความหนาแล้วก็จะมีเสียงที่เหมือนแบบเป็น overdrive clip มาด้วยนะครับตรงนี้เทคนิคเนี่ยผมคิดว่าเราต้องหาจุดที่พอดีอย่างเช่นผมรู้สึกว่าถ้าสักประมาณเที่ยงเนี่ยเสียงมันยังไม่คลิปเสียงมันยังไม่แตกเนี่ย มันก็คือใช้ได้แล้วแล้วเราก็มาใช้ volume control เอาว่าเราอยากให้มันดังประมาณไหนสมมติผมได้ gain ที่เที่ยงแล้วผมปิด volume เลย มันก็ไม่ดังเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเร่งขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมมันก็เริ่มดังแล้ว เพราะฉะนั้นเทคนิคเวลาเราเจอแอม clean ที่มี gain เนี่ยยังไม่ต้องงงนะเอาเป็นว่าเราตั้ง gain ให้ได้ก่อนเนี่ยเราลองดูว่าเฮ้ย gain เท่าไหนมันได้ clean จริงๆอย่างเงี้ย gain เที่ยงได้ clean เราก็เร่ง volume ขึ้นมาเรื่อยๆประมาณนี้คิดว่าน่าจะโอเค เล่นยังไงมันก็ไม่แตกเนาะ นี่ก็คือเทคนิคนะเวลาที่เราเจอแอม clean ที่มี gain นะครับจะใช้วิธีนี้เลยแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบหนาไปอ่ะเราไม่ชอบเงี้ยเรายังไม่ต้องยุ่งกับพวก EQ ก็ได้นะเราก็ลด gain ลงไปเรื่อยๆมันก็จะมีผลต่อความหนาของเสียงด้วยแล้วก็มาเพิ่ม volume เอาอ่ะลองฟังกันดูนะ เห็นไหมเสียงมันจะแบบมวลบางๆลงนิดนึงนะแต่ถ้าผมไม่ชอบอ่ะผมต้องการให้มันแบบมีมวลๆหน่อยผมก็เร่ง gain ขึ้นมาแล้วเราเอา volume เท่าเดิม ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเรารู้จักปรับนะ เราจะทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะ ถึงมันจะเป็นแอมป์ตัวเล็กๆแค่นี้นะ โอเค ต่อไปเรามาดูที่ EQ กันบ้างนะ จากที่ผมเล่นเนี่ยผมชอบ EQ ประมาณนี้ผมรู้สึกว่าผม happy กับมันที่สุดแล้ว แหลมเท่านี้ กลางเท่านี้ แล้วก็เบสเท่านี้นะครับ ทีนี้ถ้าบางคนไม่ชอบเนี่ยเราก็เพิ่มเบสขึ้นมาได้ ดันเบสขึ้นมาเลย เพิ่มกลาง ตรงนี้มวลมันก็จะหนาขึ้นนะ แต่ถ้าฟังดีๆเนี่ย EQ กับ gain เนี่ยมันจะแบบเป็นคนละ feeling กันนะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องแบบใช้ประสบการณ์ในการปรับแล้วหาจุดที่เราชอบนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขอลองแบบเพิ่มแหลมตามมาสิสุดๆเลย โอเคประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอปรับไปแบบกลับไปแบบที่ผมชอบก่อน อ่ะ นี่ น่าจะเท่านี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูอีกทีนะ โห เสียงดีเกินตัวมาก ต่อไปนะครับ เรามาดูในการเล่น Overdrive นะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ หมุน Overdrive ขึ้นมาเลย อ่ะ เราลองฟังกันดู ทีนี้มันก็เริ่มมีผลต่อเรื่องความดังแล้วนะครับ เราก็ต้องลด volume ลงมาหน่อยเดี๋ยวมันจะดังเกินนะ ประมาณนี้มันจะเป็น feel แบบ overdrive หน่อยนึงนะ ก็ถือว่าเป็น gain ที่กำลังแบบพอดีแบบ feel แบบเล่นแบบหวานๆนะ ทีนี้เราลองมาเล่น gain ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ผมเปิด overdrive ประมาณนี้เลย อ่ะ ลองดู เริ่มแตกแล้วนะครับ ก็เป็นแบบ sound style แบบ British นะ เยี่ยมมากเลยนะครับ ทีนี้เราลองแบบเปิด gain เต็มๆเลยนะ ให้มันแบบเป็น high gain นะครับ ลองดูนะ ถือว่าให้ gain มาเยอะมากๆนะ ตรงนี้เหลือเฟือในการเอาไว้ซ้อมเลยครับ ทีนี้มีอีก option หนึ่งนะที่ผมต้องลองให้เพื่อนๆดูให้ได้นะครับ ก็คือ headphone นะครับ อย่างที่บอกนะตรงนี้ headphone เนี่ยมันเป็น headphone ที่ระบบจำลอง IR ด้วย และตัวผมเองเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ยินว่าใน headphone มันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นนะมันมีเทคนิคนะ ซึ่งเทคนิคเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาไป adapt สำหรับการอัดเสียงได้นะครับ คือเราสามารถใช้ตู้แอมป์เนี้ยอัดเสียงในระบบแบบเหมือนเป็น DI Direct ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์มาก่อน ตอนนี้ก็เอาไมค์หลบไปเลยดีกว่า เพราะว่าจะไม่มีการใช้ไมค์แล้วนะ เดี๋ยวเพื่อนๆแบบหาว่าผมหลอก เราเอาไมค์หลบแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาลอง test กับ IR มันดูว่าอัด Direct เป็นยังไงครับ นี่ครับทุกคนอุปกรณ์ตัวช่วยนะครับ ก็จะเป็นสายหูฟัง แต่ทีเนี้ยถ้าผมเสียบหูฟังเพื่อนๆจะไม่ได้ยินกัน ผมก็เลยใช้วิธีว่าเอาสายหูฟังเนี่ยนะครับ เสียบต่อเข้าไปใน sound card นะ แล้วเท่ากับเสียงที่กำลังจะได้ยินกัน มันก็เปรียบเสมือนเสียงในหูฟังนะครับ แล้วก็จะเป็นเสียงที่เป็นระบบ IR เลยอ่ะเราเสียบเข้าไปเลย ปึ๊บแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะ เดี๋ยวผมถอดมาให้ดูกันดีกว่า สายนะครับ มันต้องเป็นสายที่เป็นในลักษณะแบบสายสเตอร์นะ เพราะว่ารู headphone เป็นรูสเตอร์นะ อ่ะ ลองดูเลย ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกลับมาเป็นโหมดเสียง clean ก่อนนะ ปิด overdrive ก่อน เปิด volume นิดนึง ลองฟังกันดูครับ ทีนี้เราก็เพิ่มความดังขึ้น เพิ่ม gain ขึ้นอีกได้นะครับ แล้วตรงนี้เพื่อนๆคิดดูนะ มันเป็นเสียงจาก IR ของมันที่มีมาให้นะ ผมถือว่าเสียงประมาณนี้คือใช้อัดเสียงได้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาอัดเสียงเนี่ยจากคลิปที่แล้วที่ผมเคยทำเนี่ยเราลองเพิ่ม plug-in เข้าไปนะ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม delay เพิ่ม reverb เข้าไปนะ เราก็จะช่วยทำให้เสียงเพราะขึ้นได้อีกนะครับ ลองฟังกันดูครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะช่วยสร้างมิติได้นะแล้วก็เป็นเทคนิคนะสำหรับการอัดเสียงนะครับเนี่ย มันก็จะทำให้แบบเรามีมิติในเสียงกีตาร์มากขึ้นนะครับโอเคทีนี้เรามาลองเสียงแตกกันบ้างนะว่า IR เสียงแตกมันเป็นยังไงซึ่งปัญหาเนี่ยถ้าไม่มี IR นะเสียงแตกมันจะบี้มากเลยแต่ตรงนี้มันมี IR มามันก็จะช่วยได้นะครับผมลด volume ลงก่อนนะกลัวมันจะดัง อ่ะลองเปิด gain ประมาณนี้ลองดูนะครับ สำหรับผมเนี่ยประมาณนี้ผมถือว่าเอามาทำงานอัดเสียงได้แล้วนะครับก็นับว่าเป็นอีก option หนึ่งแล้วก็เป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับที่ให้เพื่อนๆเอาไปประยุกต์ใช้งานกันได้นะครับประมาณนี้นะครับกับการทดสอบ Orange Amp รุ่นคัน 12 นะครับถือว่าเป็นแอมป์ตัวจิ๋วที่เสียงดีเกินตัวมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยสนใจอยากจะทดสอบเนี่ยก็เดี๋ยวเรารอโควิดคลี่คลายนะครับสามารถเข้าไปทดลองทดสอบได้ที่ร้าน RockPlanet นะครับหรือว่าสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะครับ inbox เข้าไปที่เพจทาง Facebook RockPlanet ได้เลยนะครับและสำหรับตัวนี้นะถ้าใครอยากฟังเสียงนะครับก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับและถ้าถามผมนะถ้าเกิดเราอยากจะซื้อไปซ้อมเนี่ยเราจะซื้อตัวไหนดีนะครับผมคิดว่าก็ต้องดูการใช้งานนะอย่างตัวนี้ราคา 4,900 บาทนะครับเราก็จะได้ option ก็คือมี tuner แล้วก็มี reverb นะครับแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยแค่ใช้ซ้อมในห้องนอนแล้วก็อยู่คอนโดไม่อยากให้มันดังรบกวนคนอื่นเนี่ยก็ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะเพราะเสียงมันค่อนข้างพอดีกับห้องนอนนะครับและด้วยราคา 2,500 บาทเนี่ยเรายังเหลือตังค์ไปซื้ออย่างอื่นได้อีกนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับก็ต้องลอง weight ชั่งน้ำหนักกันดูนะว่าจะเลือกแบบไหนครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณร้าน RockPlanet ด้วยนะครับส่งทั้ง2รุ่นมาให้ผมได้ทดลองให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแล้วอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้กำลังจะทะยานเข้าไปสู่ 30,000 ซับแล้วนะครับขอบคุณทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ